โหสิกรรมเกินไปหั่นละเว้าไปทุกที่พุ่นนั่นแหละ
นี่แหละครับคุณป้าบอกธรรมดาไม่ธรรมดานะครับป้าลูกชายป้าเผารถเมียแล้วลูกชายป้าขู่จะไปเด็ดหัวเขาอีกป้าบอกธรรมดาเดี๋ยวรอดูนะฮะว่ายังไงแต่ผู้หญิงไม่กลับมาหาแล้วอ่ะฝากพี่ให้ใจเย็นนิดนึงใช่ไหมเพราะในเมื่อผู้หญิงเขาก็ไม่เอาแล้วถูกไหมฮะและยิ่งพี่เผารถอย่างนี้ใครจะกลับไปอยู่ด้วยแม่พี่ก็บอกว่าพี่ดื้ออ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็มีคนรักใหม่แล้วนี่
มี
อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมฮะเรากลับมาอีกเรื่องนึงดีกว่าเอาเรื่องดีๆบ้างสำหรับหลายคนที่กำลังมองหาช่องทางเสริมรายได้ให้กับตัวเองและวันนี้มีก้อยๆหลายท่านคุ้นชื่อเธอเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนมีก้อยๆเธอเป็นแม่บ้านแต่เป็นแม่บ้านหญิงเก่งคนหนึ่งและเธอมีลูกสุดท้ายพอเจอทั้งภาวะเศรษฐกิจเจอทั้งพิษโควิดต่างๆเธอก็เลยตัดสินใจไปเรียนคอร์สออนไลน์กับครูปันซึ่งหลายคนก็รู้จักครูปันเป็นอย่างดีจนในที่สุดเธอก็เลยได้เทคนิคต่างๆแล้วก็สามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้แล้วครูปันเนี่ยซึ่งสอนมีก้อยๆมักจะสอนเสมอว่าถ้ามีมีแล้วมีความสำเร็จต้องรู้จักแบ่งปันวันนี้มีก้อยๆจาก The Icon Group นะครับคุณผู้ชมฮะเธอก็เลยนำเทคนิคทั้งหมดมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการปรับโปรไฟล์ Facebook การแต่งภาพตัดต่อเขียนคอนเทนต์เขียนแคปชั่นทำยังไงให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายสามารถสร้างรายได้หรือแม้แต่เทคนิคการยิงโฆษณาให้โดนกลุ่มเป้าหมายสำหรับคนดูทุบโต๊ะข่าววันนี้หนึ่งร้อยท่านแรกเรียนฟรีนะครับจากมีก้อยๆจาก The Icon
มีก้อยๆนะคะ เป็นลูกศิษย์ของครูแม่ปันนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในครูผู้สอนใน ห้า วัน ห้า คอร์สออนไลน์มืออาชีพด้วย ในเรื่องของเคล็ดลับการเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างไรให้สำเร็จด้วย ห้า วัน ห้า คอร์สออนไลน์มืออาชีพ จากราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง เก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนตอนนี้นะคะ เรียนฟรี หนึ่งร้อย ที่ไปเลยนะคะ ทักมาด่วนที่โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า เก้า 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 หรือว่าทักไลน์แอดมาตอนนี้ที่ แอท ที โอ เก้า เจ็ด และพิเศษคอร์ส TikTok Marketing เรียนฟรีไปเลย หนึ่งร้อย ที่ด่วนตอนนี้เลยนะคะ บอกขอรับสิทธิ์ลงทะเบียนเรียนฟรีค่ะ
นี่นะครับผู้ชมฮะถ่ายรูปก็ได้และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะ add ไลน์ก็คือ ที โอ เก้าเจ็ด หรือสแกน คิว อาร์ Code ทักเข้าไปบอกว่าดูจากทุบโต๊ะข่าวอยู่เนี่ยนะครับอย่างที่ทราบก็คือว่ามีก้อยๆทำได้ทุกคนก็ทำได้ด้วยโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูเรื่องราวจาก The Icon Group ได้เป็นบริษัทซึ่งมีความมั่นคงยืนยาวและที่สำคัญสร้างคนมานักต่อนักพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้ลดทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใหม่ Galaxy เอ หนึ่งสาม ห้า จี
มาเล่นตักสุ่มกันค่ะ มาไกลขนาดนี้สัญญาณ เอ ไอ เอส ห้าจี ยังไลฟ์ได้ ว้าว กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ชัดว่า ชัดจนเห็น เอี่ยงวะ
เห็นบดไง
สัว พันห้าจะซื้อมือถือ ห้าจี ที่ไหนได้
ที่ เอ ไอ เอส ไง
ใหม่ Samsung Galaxy เอ หนึ่ง สาม ห้า จี เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ชัดจริงไม่ได้โม้
ที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น
การเป็นแม่คือการสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลูก คุณแม่คนไหนที่มองหาการซึมซับที่ดีอยู่คะ อยู่นี่ค่ะ Molfix คุณแม่คนไหนที่มองหาความเป็นธรรมชาติคะ อยู่นี่ค่ะ Molfix คุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาความนุ่มสบายอยู่ล่ะคะ อยู่นี่ค่ะ Molfix คุณแม่คนไหนมองหาความเป็นธรรมชาติ และความอ่อนโยนสำหรับผิวบอบบางของเด็กแรกเกิดอยู่บ้างคะ อยู่นี่เลยค่ะ Molfix Molfix ได้มาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ ลองเลย
ขอดูฟันหน่อยสิคะ
เพื่อนกันเพื่อนกันเฉยๆนะเบฟ
บอกแล้วใช่ไหมให้เตือนทุกวันอังคาร วันอังคาร วันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมส่งฟรีทั้งวันทั้งแอป วันอังคารวันฟู้ดแพนด้าถึง สามสิบ สิงหาคมนี้สั่งเลย
เจเล่ชิวี่เยลลี่จิบีบบีบวิตามินซีสูง อร่อย บีบเจเล่ชิวี่เยลลี่
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย Nutrilite จาก Amway
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จ สำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation
ทำไมคนไทยติดใจซีวิตเติมรสชาติแห่งความสุข
เติมวิตามินซีให้กัน
แบ่งปันกันได้ทุกที่
มอบสิ่งดีๆให้มีต่อไป
ซีวิตมูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง ใส่ใจทั่วไทยห่วงใยทุกคน
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
เจเล่ชิวี่เยลลี่จิบีบบีบวิตามินซีสูง อร่อย บีบเจเล่ชิวี่เยลลี่
ฤกษ์ดีนะคะ เกิดวันนี้วันอังคาร
วันอังคาร
ดิวผู้พันวันอังคาร เก้า ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ อิสอิส
ใหม่ทิมโก้อิซี่ซ่าถูกใจสนุกได้ไม่ยั้ง
สนับสนุนโดยไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้งเนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา กิฟฟรีนไฮยาซูเปอร์คอนเซนเทรตซีรั่มเติมขวดนี้เพื่อผิวดูกระชับ ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
ครับผู้ชมครับวันนี้มันมีภาพภาพหนึ่งนะฮะถูกเผยแพร่ออกมาจาก เฟซบุ๊ก ของผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาบอกดูดีๆครูทั้งสามคนกำลังนั่งกินอะไรกันอยู่ในเขตโรงเรียนคุณผู้ชมเราไปดูภาพก่อนนะครับเพราะทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาปรากฏว่าหลายคนก็ตั้งตั้งคำถามถึงความไม่เหมาะสม เพราะจากในภาพเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเห็นเลยก็คือเป็นกระป๋องเบียร์หลาเลยเนี่ยนะฮะนี่เขาไม่ได้วงกลม
อา